กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร มหาจักรพรรดิยอดรวยสอง เฟซบุ๊กอ้วนกลมอารมณ์ดี รหัส สองเก้าศูนย์ ครั้งที่สิบหก วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นวันที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้า นางสาวชยาดา สมจิตวลี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคัจ คัจฉันตุเทวตาสัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปขิริสิขรตเถ จันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะระถะละวิเสสะเมยักขะทัน ทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วะจะนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมกาสิกคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิง มหาละมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิส ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายังภิกขุสังฆัญจะ อัทโขจะตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเน สหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนะปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมัจจิตัง วาพาหังปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาเว สุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปารุ ปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภา ภาคะ วะโต สันติเก อิมังคาทัง อะภาสิ มหาสมโย ปะวะ ปะวะนัสมิง เทวกายามะสมาคตา อาคะมะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตายาวะทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สะมะทาหังสุ จิตตัง อัตตะ อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารทีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัฏฐิตาติ อัตถโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปะลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จารันติ สุทาวิมะลา จักขุมะ มะตาสุทันตา สุสุสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขิมัสสันติ อะปายะภู มิงปะหายะ มานุสสังเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันติ สันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว เอเหสุง อตีตมัฏฐานัง อหัน อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระ มาเยวะ เทวตาสันนิปติตาเอเหสุง เสยยะธาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภะวิสสันติ อาคา อนาคา อนาคต มัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระ มาเยวะ ทะวตา สันนิปติตา วะภะวิสสันติ เสยยะธาปิไมหัง เอตระหิ อาจิขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ กิตติยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ นิเทสิสามิติ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ ตังสุณาถะสาธุกัง นะมะสิกะโรถะ ภาสิสามิติ เอวัง ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวะตา ภะ ภะคะวา เอตะทะโวจะ โส โสโลกะ มะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตะ ตะทัสสิตา เยสิตา ขิริคัพพลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุ ปุถูสีหาวะ สัลลีสัลลีนาโลมะ โลมะหังสาภิสัมพุทโน โอทามะตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิรา ภิโย ปัญจะสะเตยะ ยันตวา ยัตตวาวะเนกะปิลวัฏฐเวตะโต อามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตระเตจะอะตะปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตตัปเตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตทัส สตมัตถขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อามนุสสานะมัตถสุง อเปเกนันตมัตถขุงทิสาสัพพาพุตตา อะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตาวนะจักขุนาจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนนะเต เทวกายา ภะภิกกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตายิสามิคิริหิอนุปุพโสสัปตะสหัสสาวายขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมะวตายขานานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสา สาตาขิรีติสาหติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิทธิง วะนัง อิเจเต โสฬะสะสะหัสสา ยักขา นะนัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิทธิง วะนัง เวสามิตา ปัญจะสตา ยักขา นานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวัณโณ ยะสัสสิโน <coughs> โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิทธิง วะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ปิโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสสติ กุมภีโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิทธิง วะนัง ปุริมัจจะทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทธิง วะนัง ทักขิไณยจะทิสังราชา วรุณโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทธิง วะนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคะนัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะ มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทธิง วะนัง อุตตะรัญจะ อุตตะรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวัณโณ ยะสัสสิโน โมทะนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทธิง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จะตุโรทิสา ทันทะ ทัตทัน ละมานา อัฏฐังสุ วะเน กัปปิละวัตถุวัฏเว ตะสังมายาวิโน ทาสา ทาสา อาคูวัญจะนิกา สทา มายากุเวนทุเวเวนทุวิภูจะ วิภูโตสหะ จันทโนกามะเสฏโฐจะ กินนุมันทุ นิมันทุจะปะนา โทโอปะมันโน จะเทวสูโตจะมา มาตริจิตตเสโนจะคันธัพโพ นะโร นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะตัมพลูสิริยะวัชสา เอเตจันเนจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยายามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู วา เวหายาสาเตวนามัชฌะปัตตาจิตตาราสุปันนาอิติ เตสนามา อภยันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิ วาจาหิอุปวหยันตานาคสุปันนาสุสารณมะกังสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวัจเจเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญญามหาทิสมาอสุราธานะวะเคนะวะ วะเขวะคะเสวะคสา เวปจิตติสุจิตติจะปาหาลาโทนะ มะมุจินะมุจีสหสตัตสตัญจะภริปุตตานังสัพเพ เวโรจะนามกา สันไนหิตวาภะ ลิงเสนังราหูภัทธมุทปาขมุงสมะโยธามิ อัทโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทเวยะสัสสิโนเท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวัณโณ ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง เวฑูญจะเทวา สะหลีจะ อะสะมาจะ ทุเวยะมา จันทัสสัน จันทัสสูปะนิสาเทวา จันทะมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสาเทวา สุริยะมาคูสุปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสฏโฐ สักโก ปาคะ ปุรินทโท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิตติง วะนัง อะทาคูสะหะภูเทวา ชะละมัคขิสิขะริวะ อะ อริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อะเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคู อาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสยะทากายา สัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวัณโณ ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิตติง วะนัง สะมานา มหาสะมานา มานุสา มะนุสุตตะมา ขิทธาปะทูสิกา อาคู อาคูนะมุ มะโนปะถูสิกา อาทาคูหะ หะระโยเทวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปาละคา มหาปาลิปาละคา อาคู เทวายสัสสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิตติง วะนัง สุกากรุมหา อรุณา อาคู เวคะนะสาสหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขะเนนา สทามัตตาหารักขชา มิสกาจะยสัสสิโน ทะตะทะนะยังอาคูปะชุนโน โยทิสาอภิสันสติทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวัณโณ ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เขมิยาสุติสุตุสิตา ยามากัตถกายะจะยสิโน สัมภิปตกา รามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อะทาคูปะระนิมมิตา เทเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวัณโณ ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สัทเถเตเทสะเทวนิกายา สัพเพนานันตวันนิโน นามันวะเยนะอาคัญฉุง เยจันเนสะทิสาสหะปะวุฏฐชาติมะขีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคังจันทัง วะอิสิตาติตัง สุภัมมาปะระมะโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะ โสปะคะโสปาคะ สมิติงวนัง สหัสสะพัมมโลกานัง มหาพัมมาภิติทัตติ อุป ปันโนชุติมันโต พิสสะมหากายโยยะสัสสิโส เทเสถเสเทเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวาสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันตา สินเทเทเวสัพพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัส ปัสสะกันหัสจะกันหัส สะมัทธิยัง เอถะคันหัตหะคันหัตถะพันธะถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปะริวาเรถะมาโวมุญจิทะโกจินางอิติตัทธะมหาเสโน กันหะ เสนังอะ เปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสะวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตถิสังกุโทสะอะสะยังวาเสตัญจะสัพเพ อภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตาอะตะโตอามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเตมหามะระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสังโลมัปปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภยาติตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ